ทุกวันเวลา สุขอารมณ์พออยู่ บนลมใต้ลง ทหารทั้งหลาย ไม่ลืมลง เธอทูลใต้ลง เหลือราย เคยลุก ไล่ล่า ภัยลี ไม่เคยหลบลี้ลุยแหลก ต่อสู้สุดฤทธิ์ ชีวิตแลก ดีกว่าชาติแตก ขอให้ ผมรักถิ่นไทย แหลมทอง เพราะเกิดจากท้อง แม่ไทย กราบสวัสดีท่านเลยนะครับกราบสวัสดีนะครับทางเจ้าภาพนะครับพร้อมด้วยคนดูนะครับ น้องจับเต่านะครับที่รักที่เคารพท่านเลยนะครับ คืนนี้ก็เริ่มชมนั่งเชียร์กันนะครับลิเกวิรัตยอดรัก คนที่อยู่ข้างนอกนะครับก็มาดูข้างในก็ได้นะครับลิเกฉีดยาแล้วไม่กัดหรอกครับ นามเราเองนั้น นามว่าฝันเมือง เป็นทหาร ขององค์กษัตริย์ชัยสิทธิ์ พร้อมด้วยราชโอรสนรังสรรค์
มอเตอร์ไซค์ครับให้เข้ามาข้างในครับ ตรงนี้มันโค้งครับอันตราย
ครับอันตรายครับนะมาดูลิเกใกล้ๆครับลิเกฉีดยาแล้วไม่กัดหรอกครับกรรมการบอกกันด้วยนะครับ ทุกวันนี้แอบรักพระหลวงอุไรวันอยู่ถ้าหากว่าองค์กษัตริย์ชัยสิทธิ์รู้แล้วก็หัวเราเนี่ยขาดแน่เลย แต่เราเองนั้นหวั่นใจเหลือเกินทุกวันนี้เราเองนั้นเป็นทหารขององค์กษัตริย์ชัยสิทธิ์ แต่ก็มีคนที่แอบรักเราอยู่เหมือนกัน มาหาความรักเราทุกวันเลยแต่เรานั้นปฏิเสธไป
เอ๋
จับตัว
ไอพี่ฝันเมือง
นี่ มาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย
เอ้า ฉันก็จะมาหาพี่นะสิฉันจะถามพี่ว่าฉันน่ะ ใหญ่หรือยังอะ
เดี๋ยวก่อน
อะไร
ถามอย่างเงี้ยว่าใหญ่หรือยัง
ก็ใช่นะสิ
ท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมเห็นนะว่าส่วนส่งอย่างเงี้ยใหญ่หรือยังครับ
ถามหน่อยเฮ้ยใหญ่หรือยังอะ
อะไรใหญ่
ลำตัวสิพี่
โอ้โห วันนี้ไม่น่าเชื่อเลย
ทำไม
ใส่สีม่วงสุกมาซะด้วย
แหมพี่ งานเยอะจัดตาลายเลยเหรอ
ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้นะฮะว่าสีม่วงสุกคืออะไรนะครับถ้าหากว่าม่วงสุกแล้วเป็นสีอะไรครับ
ฮะ
สีเหลือง
อ๋อ
ถูกต้องไหมครับ
พี่ จะมาเนี่ยนะฉันจะบอกตรงๆก็ได้ไม่อ้อมค้อมนะเสียเวลา
ทำไม
ฉันรักพี่จ้ะ
นี่หยุดนะ
ทำไม
นี่จะไม่อายบ้างหรือไง
จะอายทำไมล่ะ
มาบอกรักผู้ชาย กลางทางอย่างนี้ถ้าหากว่าใครไม่เห็นเข้าหรือใครมาพบเข้าเนี่ยมันจะไม่ดีไม่งามหรือเปล่า
มันก็ไม่เสียหายนี่
ถ้าหากว่ามีไม่มีอะไร
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
โอ้โห ไม่อยากดูเลย
ชายถูกใจไม่มี
ไม่อยากดู
เมื่อคืนฝันที่หน้าตกฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูนะ
ถอยกลับไป
พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวน
ถอยกลับไป
ดอกลำดวนส่งให้ด้วย
ฉันไม่ชอบโถบัด ก็บอกว่าไม่ชอบไง
จ้างก็ไม่เจ็บ
ว้าว ตบไปทีนั้นไม่เจ็บอีกเหรอ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
เดี๋ยว
ทำไม
มันต้องร้องก่อนไง
อ๋อต้องร้องก่อนใช่ไหม
ต้องร้องก่อน ร้องนี่ร้องนี่ร้องนี่
คันหู
โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ
ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันที่คันอยู่ข้างในคันหูที่ไรละคนลุกทุกที
บอกให้หยุดนะโถบัดซบ บอกไม่ชอบไง
เนี่ยอะไรกันตบอย่างเดียวเหรอเนี่ยฮะ
เจ็บหรือเปล่า เจ็บหรือเปล่า
เจ็บแล้ว
ว้าว
ด้านเล่า
ยิ่งกว่ายางมาต่อยอีกแล้วเนี่ยเราเนี่ย ถนนคนกรีดยัง
เชฟปะ ชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย
บอกไม่ชอบไงไม่ชอบ
ชอบหญิงตรงไหน
ไม่ชอบไง
ได้แก่คุณค่า
บอกไม่ชอบไง
เชฟปะ
แหมมันก็น่าบ้าเลยเกินโถบัดซบ อ่ะลูกคิดไปหน่อย
แม่ทำเนื้อเต้น เล่นตัว ลือพี่หวาดกลัวไม่กล้า ทำเป็นห่วง เสน่หา
หยุดนะ
ไม่รู้ภาษา ใจสาว ตอนนี้น้องซา พี่กลับไม่สู้ หดหัวมันงู แมวสาว สงสัยจะใช้การไม่ได้สิท่าเนี่ย สาวมาถึงที่แล้ว ยังไม่ต้อนรับอีกไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องจะปกให้ก็ได้นะพี่นะ
ยูฮูยูฮู มาหา หวังงูผมเหี่ยวอ่ะ
แล้วเหี่ยวจริงหรือเปล่าล่ะ
เอาไหมนะ
ทำไมล่ะ
มันยังไม่สู้ตอนเนี้ย มาดูที่ดู จะลงทุนมากไปไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ เขาหามาไกล
ถามจริงเหอะ
ทำไม
จะคุยกับพี่
ฮะ
หรือว่าจะคุยกับอโนบิตะ
ไม่จะปลูกงู
ยูฮูยูฮู หาหวังงูผมเหี่ยวอ่ะ อย่ามาพูดเหี่ยวโอหังอ่ะ
นิดนึง
ไม่อยากลิ้นห้อยถอยไปอย่างห่าง
ชอบซาดิส
อย่ามา หางูเห่าอ่ะ นางกองพี่เลิก
ทำไม
ชอบนึกพี่แลนมาชวนผมเล่นหน้าโรง หน้าโรงไม่เล่น
ทำไมอ่ะ
แล้วคนเห็นลงโลกถ้าแน่จริงหลังลงไม่เล่า
ไม่เอาไม่มีพยานข้างหน้ามีพยานกว่า
บ้าอายเขา
ทำไมไม่อายรุ่นนี้ไม่อายแล้ว
คนเยอะแยะ
ถ้าอายก็อดมีผัวสิ
แน่จริง ตายแล้วกูจะเสียความบริสุทธิ์ไหมเนี่ย หยุดนะ แน่จริงหลังโลกอะไม่เล่า
ไม่เอา
เจ้าอย่าจู้จี้ ไม่ใช่โจทย์ ฟังนะ
ทำไม
ถ้าวันไหน เหลืออดถึงเอา
เดี๋ยว
ไปเลยนี่
พี่สันมา ขอรักนิดนึงก็ไม่ได้หรอ ได้นะ
อยากได้ความรักกับพี่ใช่ไหม
ใช่
ถ้าอยากได้เอาไปเลย